พันเอกจิรวัฒน์นาครัตน์ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารมาที่ ห้า กองกำลังผาเมืองได้นำกำลังพลพร้อมด้วยกลุ่มผู้นำท้องถิ่น ผู้นำหมู่บ้านในตำบลหนองบัวอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่ เข้าตรวจสอบการบุกรุกพื้นที่ป่าในเขตอุทยานแห่งชาติผาแดง เขตติดต่อตำบลหนองบัวอำเภอชัยปราการ กับตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาว ซึ่งพบว่ามีการบุกรุกแผ้วถางพื้นที่ป่าจนโล่งเตียนนะคะ เพื่อเตรียมการปลูกข้าวโพดเป็นเนื้อที่กว่า เจ็ดร้อย ไร่ ทั้งนี้จากการตรวจสอบเบื้องต้นของเจ้าหน้าที่นะคะ ก็พบว่าเป็นพื้นที่ทำกินเดิมจำนวน สี่ร้อย ไร่ค่ะ และเป็นพื้นที่บุกรุกใหม่จำนวนกว่า สามร้อย ไร่ด้วยกัน จึงได้แจ้งให้ผู้นำท้องถิ่นและผู้นำหมู่บ้านนำตัวประชาชนที่บุกรุกพื้นที่ป่าทั้งหมดมารายงานตัว เพื่อยืนยันว่าพื้นที่ทำกินเดิมนั้นเป็นของใครและใครเป็นผู้บุกรุกพื้นที่ใหม่ค่ะ
โดยเบื้องต้นนะครับทราบว่ามีกลุ่มนายทุนต่างอำเภอมาว่าจ้างประชาชนบุกรุกพื้นที่เพิ่มเติม ทั้งนี้หากไม่มีใครออกมาแสดงตน เจ้าหน้าที่จะยึดคืนผืนป่าทั้งหมดมาดำเนินการปลูกป่าทดแทนต่อไปสำหรับพื้นที่ป่าแนวชายแดนด้านอำเภอเชียงดาว ชัยปราการ ฝาง และแม่อาย ถูกประชาชนและกลุ่มนายทุนเข้าไปบุกรุก เพื่อทำไร่ข้าวโพดเป็นบริเวณกว้าง บางรายทำการแผ้วถางแบ่งขายและให้เช่า